น้องๆเรียกร้องมาว่าพี่แบงค์ครับขาวโบ๊ะเมื่อไหร่จะวิ่งเป็นไนโตให้ดูในมุมกล้องของ GoPro
อืม
ไนโตมันวิ่งได้แล้วเดี๋ยวนี้จัดให้เลย เอาไนโตเลย
เออ
ไปเดี๋ยวพาขี่อันนี้ระบบแรกนะระบบแรก เปลี่ยนระบบ2เปลี่ยนระบบ2โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายยุโรป
เลย
ทุกท่านเลยครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว อินฟินิตี้แบงค์หรือสจนมาครับผมดูคือวันนี้พี่มาอยู่ที่
ที่ไหน
บอกเข้าไป
คลองน้ำเลสซิ่ง
ใช่คลองน้ำเลสซิ่งเอาจริงนี่ถ้าไม่ติดว่าพี่แบบว่าหนาวพี่โดดน้ำโชว์ละ
เออ โอ้โห
ไอเฟรมมึงกล้าปะ
โอ้ยใจผมมาแล้วถ้าพี่โดดก่อน
<laughs> เดี๋ยวดูคือน้องๆมันเรียกร้องเว้ยเฟรมไอ้เหี้ยอะไรติดตีกู
ว่า โอ้โหไอ้ชาเลย
น้องๆมันเรียกร้องมาเว้ยคนดู บอกว่าพี่แบงค์ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเหยียบขี้หมา
เฮ้ยโอ้โหเหม็นเตอร์เลยว่าแล้วไอ้เหี้ยไม่เหม็นเตอร์ตุ
น้องๆเรียกร้องมาว่าพี่แบงค์ครับขาวโบ๊ะเมื่อไหร่จะวิ่งเป็นไนโตให้ดูในมุมกล้องของ GoPro
อืม
ไอเฟรมแล้วเมื่อไหร่มึงจะวิ่งวะ
เอาคนรอพี่จูนไหน
อ๋อเรากูจูนเก็บเหรอ
ใช่รอพี่จูนเก็บอยู่
น้องๆครับที่พี่เดินมาแถวนี้เพราะว่าพี่มาเกลี่ยขี้หมาออกเอาง่ายในตัวมันวิ่งได้แล้วเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเนี่ยจัดให้เลยไม่ได้แอค
เฮ้ย ไม่ได้แอคอะไรอ่ะ
นี่ไง
เย็ด
เคยรีวิวไปแล้วว่ารถคันนี้เป็นรถ2ระบบ
อ่า
เดี๋ยว ติดเครื่องเลยดีกว่าไหม
ลองติดดูติดหรือเปล่า
เอ้ยเองก็พูด
อันนั้นมันในโต เออ
ก็จะขี่ในตัวให้ดูเนี่ย
เอาเราทีเอ้ยออกตัวในโตโชยเหรอ
ยัง
<laughs> เย็ด
อันนี้คือระบบธรรมดา
อ่า
เดี๋ยวขี่ระบบธรรมดาให้ดูก่อนดีกว่า
ได้เลยพี่ โอ้ โอ้เดี๋ยวไหวชิบหาย
เอ็งว่าแรงไหม
เฮ้ยแรงอยู่นะ
อันนี้คือ E85 ระบบธรรมดา
เย็ด
ระบบไนโตนี่คือแบบเวอร์อะ
เวอร์อันนี้ออกเกียร์หนึ่งโชว์เลย สุดจัด โอ้โห
เฟรม
อะไรอ่ะ
แรงเกินว่ะ
เอาเลย จัดไปในโตเกียร์หนึ่ง โอ้ ย โอ้แม่งเอาเรื่องว่ะทุกคนในโต โอ้โห โอ้ยเชี่ยแม่งในโตแม่งสันดาบโคตรเยอะทุกคน เป็นไงบ้าง
คือเอาจริงๆกูไม่กล้าออกไง
กลัวเหินเมื่อกี้
ฮะ
กลัวเหินเมื่อกี้เหรอ
มันเอาออกไปสักรอบไหม
เอาได้เอาแบบ
แล้วค่อยพาเขาดูไปขี่
ได้
สักรอบ
อันนี้ระบบอะไรนี่ระบบอะไรพี่อันนี้ระบบอะไร
อันนี้ระบบธรรมดา
อ๋อ
เอาไนโตเลย
เออ โอ้ เออหงายอย่างเดียวเลยว่ะ
มาดูครับ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอไปซ้อมก่อนได้ไหมครับ
ซ้อมก่อน
มึงเห็นเมื่อกี้ไหม
เห็นดิ
คือแบบมันวัดถ้าไม่ยกคันเร่งนี่คือไปเลยนะ
ไปเลยดิ
แล้วเข้าเกียร์ไม่ได้ด้วยเมื่อกี้เพราะรอบมันยังไม่ถึง ถ้ารอบถึงน่าจะลอยประมาณเนี้ย
โอ้โห
คือมันพุ่งแบบแรงมากเอาโอเคคนดูเดี๋ยวตัดไปดูที่มุมกล้อง GoPro เลยว่าเปลี่ยนไนโตแล้วรถมันวิ่งยังไงไป
โอเคครับคนดูก็สำหรับตอนนี้เราก็นี่นะครับผมเป็นมุมของการขับขี่คือเราไม่ได้ประกอบชุดสีมาเนื่องจากว่าเดี๋ยวพี่จะถอดพวกหัวชงหัวฉีดไปล้างแล้วกูเหยียบอะไรเยอะแยะด้วยหมดเนี่ยเม็ดอะไรเนี่ยก็ถามว่าทำไมต้องล้างก็คือวิ่งเสร็จเราก็ต้องดูแลเก็บให้ดีนะครับเพราะรถพวกนี้มันไม่เหมือนทั่วไปนะครับ อ้าว มึงไหวไหมเนี่ย <laughs> ไปเดี๋ยวพาขี่อันนี้ระบบแรกนะระบบแรก ไประบบแรก ระบบแรก อันนี้ระบบแรกนะครับคนดู ระบบแรกโอเค เปลี่ยนระบบ2เปลี่ยนระบบ2อันนี้ระบบ2ระบบ2โอ้คาร์ดลื่นแล้วคนดูไม่อยู่แล้วครับคาร์ดไม่อยู่แล้วเดี๋ยวพี่ขอจะตั้งคาร์ดใหม่ก่อนแป๊บนึงนะครับ ตั้งคาร์ดใหม่น่าจะขี่ได้นะครับเดี๋ยวขอหาที่ตั้งคาร์ดก่อน สักครู่แล้วกันนะ เพราะคาร์ดมันลื่นแล้วเมื่อกี้มันเอาไม่อยู่แล้วรถแรงจัดนะนี่เดี๋ยวตั้งแป๊บ เราพกประแจมาด้วยนะครับก็น้ำมันนี่คือไนโตนะครับแล้วก็ E85 อยู่ในทางนี้ นี่โอ้โหอันนี้น้ำมันไหลหยดไปหมดเลยอ๋อยกล้อเมื่อกี้ไงมันไม่ค่อยแน่นนะเดี๋ยวไขนี่ก่อนเนี่ยคลายออกคลายออกหน่อยให้คลัตช์มันอยู่หน่อยพอมันร้อนเราไม่อยู่ใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้ เฮ้ยต้องคลายออกดีวะนี่แหละครับที่พี่ยังไม่ใส่ชุดสีเพราะว่าต้องทำให้มันลงตัวในเรื่องของระบบของมันนะครับแต่ตอนนี้คือพวกไนโตเนี่ยมันก็จะค่อนข้างถ้าพูดตรงๆคือค่อนข้างที่จะจุกจิกเรื่องคลัตช์เรื่องอะไรอย่างนี้นะเราก็ต้องเซตระบบให้มันดีนะครับนะ รอบนี้ได้ไหม ทำไมมันตึงจัง ได้แหละตั้งคลัตช์ตั้งคลัตช์ ตั้งคลัตช์ ได้แล้ว โอ้อยู่เลยตอนนี้ โอเคตอนนี้อยู่เลยจัดให้ เนี่ย ไปแล้วจ้า ชิวๆนี่คือแบบเอาง่ายรถพวกเราเนี่ยขี่เล่นก็ได้นะครับหรือว่าจะไปออกทริปก็ได้จะไปแข่งก็ได้หมดนะอยู่ที่คนดูว่าคนดูอยากเอาไปเลือกใช้งานแบบไหนเนี่ยถามว่าไนโตเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดตลอดเราจะเปิดตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วก็รถพอเซ็ตระบบจบปั๊บเราก็ใส่ชุดสีประกอบขี่ปกติเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าทุกครั้งที่น้องๆขับเสร็จเนี่ยก็อาจจะแนะนำให้เอาน้ำมันไนโตออกให้หมดนะครับน้ำมันไนโตออกให้หมดแล้วก็เอาน้ำมันเข้าไปล้างสักทีก็ได้ถ้าไม่ได้ขี่บ่อยกรณีที่จอดสมมติว่าขี่เสร็จจอดไว้ที่เป็นเดือนเลยอย่างเงี้ยควรที่จะทำอย่างนี้ดีกว่าถามว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าน้ำมันไนโตมันแช่เนี่ยพวกปั๊มตรงปั๊มติ๊กเป็นสนิมนะครับพอเป็นสนิมแล้วมันก็จะพังนะครับมีแค่นั้นเองนะครับหลับทีนึงแล้วก็เปลี่ยนตัวแล้วมันก็ไม่กี่บาทหรอกครับ500-600แต่คือมันเสียเวลานะก็เดี๋ยวพี่จะมาสอนเรื่องการ maintenance ไนโตนะครับแล้วก็สำหรับตอนนี้ใครที่อยากจะทำไนโตไม่เป็นลูกเล็กลูกอะไรพี่รับทำนะถ้าติดต่อพี่ได้แล้วพี่ตอบพี่ทำให้นะครับก็แรงแน่นอนนะครับ สำหรับสเต็ปเล็กๆแล้วไม่ต้องกลัวพังเหมือนพวก66ด้วย66มัน weight ใหญ่มันคอยจะระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะ มาไนโตเลยแล้วกัน ไปไนโต โอ้เลื่อนไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่อ่ะคนดู ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่อ่ะคนดู คาร์ดไม่อยู่แล้วว่ะเอาไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวจอดตั้งใหม่ได้ตั้งตรงนี้เลยตั้งตรงนี้เลยนี่ยืมร่มพี่หน่อยครับเนี่ยมันต้องมาคอยตั้งอยู่เงี้ยเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะวิ่งได้นะเมื่อไหร่คลัตช์มันจะอยู่ทักทีเดี๋ยวตั้งใหม่ก่อนตั้งคันใหม่ตั้งคันใหม่เนี่ยกลิ่นคลัตช์แม่งไหม้อื้อเลยเย็ดเคอ่ะ ออกไปอีกลูกอ่ะเท่านี้อยู่แน่ ตั้งคลัตช์ตั้งคลัตช์อย่างนี้แหละรถไนโตมันไหม้มันชอบไหม้มันไม่ใช่ชอบไหม้หรอกระยะมันต้องตั้งให้พอดีอ่ะแล้วถึงขี่ทีเดียวไปเสร็จแล้วเนี่ยเจอกันบ้านครับไปนี่รอบนี้หวังว่าคงจะไม่ลื่นแล้วนะ โอเคน่าจะดีกว่ารอบเมื่อกี้เยอะอยู่นะ ถ้าลื่นก็คงจะต้องลองสปริงแล้วแหละนะ คิดว่า เฮ้ย เอ๊ะ ระบบแรกขี่แบบโคตรเพลินอ่ะผมบอกเลยเพลินจัดนะแต่เดี๋ยวผมจะขี่ระบบ2ให้หมดเลยแต่นี่คือไม่ใช่น้ำมันผสมใหม่นะครับค่าออกเทนมันก็จะไม่ค่อยเฟี้ยวเหมือน อันที่แล้วนะครับผม มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้โลโต้มาเด้โลโต้ โอ้ยังไม่ได้ขี่อะไรเร็วๆเลยเพิ่งจะขี่แค่2-3เกียร์แม่งจมไมล์แล้วอ่ะงงอ่ะคือแบบแรงจัดอ่ะคนดูอันนี้ไม่ใช่สเตอร์ที่พี่เอาไว้ขี่อันนี้เลยครับนี่คือสเตอร์ดันโลของ E85 นะ ก็บอกนะถ้าจะไปเอาสเตอร์ดันถ้าสเตอร์ดันโลของไนโตจริงๆนะครับมันจะต้องใช้สเตอร์เล็กมากๆนะครับแต่มันจะไวกว่านี้แรงกว่านี้แต่คลัตช์ก็จะต้องทำให้มันอยู่มากกว่านี้นะครับเพราะตอนนี้มันไม่อยู่นะ โอ้โหเป็นไงคนดู โอ้โหเฮียในโตอ่ะ เป็นไงอ่ะในโตอ่ะ เจ๋งปะล่ะเจ๋งหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้แอค <laughs> ไอ้เหี้ยเฟรมไม่ทันนะครับคนดู สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย โอ้โห ดูดิ มันแรงแรงจริงแรงจริง แรงจริงนะในโตนะไม่ได้พูดเล่นนะ โอ้โหแรงจัดแรงจัดขี่น้ำมันธรรมดาเถอะ เฮียแรงโหดเกินว่ะโอ้เริ่มก็ประมาณนี้ครับในโตก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อที่หนึ่งที่หมดติดตาม Facebook ที่โชคบุญจานอย่าลืม add ไปเล่นเกมกันด้วยนะครับที่ @789ฟันจีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอเซ็ตรถให้โอเคก่อนแล้วคลิปหน้าน่าจะเป็นทริปแล้วนะครับผมก็ขี่ทริปก็ไว้เจอกันนะครับในโต2ระบบสจโนวันรอบนี้ใครไม่ไหวก็โดนแดกนะจ๊ะไปแล้วจ้ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ